สวัสดีค่ะ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพายุโซนร้อนเฟิงเฉินล่าสุด ประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย อัปเดตล่าสุดพายุโซนร้อนเฟิงเฉิน เคลื่อนตัวจากเกาะลูซอนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน แล้วในช่วงบ่ายวันนี้มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางของพายุอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนทางตะวันตกเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนเข้าใกล้ทางตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน และชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคม 68 หลังจากนั้นพายุจะเริ่มอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้ตอนบน พายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย แต่จะส่งผลทางอ้อมดังต่อไปนี้ค่ะ ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในวันที่ 23-24 ตุลาคม 68 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางพัดผ่านภาคใต้ตอนล่าง คำเตือน ระวังฝนตกหนักฝนสะสม ที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มน้ำท่วมขังค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ